ทั่วโลกมีตะลึง ไทยเล่นโขนโชว์ต่อหน้าคณะกรรมการยูเนสโกจนต้องใช้ค้อนทุบโต๊ะประกาศให้โขนไทยขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทันที ทำคู่แข่งอย่างเขมรต้องร้องไห้กลับบ้าน ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของชาวไทยที่ดูทีไรก็ทำให้รู้ว่าโชคดีแค่ไหนที่ได้เกิดบนผืนแผ่นดินไทยที่มีรากเหง้าประเพณีวัฒนธรรมที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและไม่ได้ลอกเลียนแบบใครอย่างการที่ประเทศไทยได้มีการยื่นโขนไทยเพื่อขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกในรูปแบบที่ไม่เคยมีประเทศไหนทำมาก่อนเพราะไทยเล่นโขนโชว์ต่อหน้าคณะกรรมการยูเนสโกซึ่งหลังจากวินาทีที่คณะกรรมการยูเนสโกใช้ค้อนทุบโต๊ะประกาศให้โขนไทยขึ้นทะเบียนสำเร็จเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมมีการกล่าวปราศัยเล็กน้อยและโขนไทยก็ขึ้นไปแสดงโชว์ต่อหน้าคณะกรรมการทันทีในขณะที่หลายประเทศทั่วโลกหรือเกือบทั้งหมดจะส่งไฟวิดีโอขึ้นมาเปิดดูเท่านั้นแต่ไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศทั่วโลกที่ใช้การแสดงสดต่อหน้าคณะกรรมการยูเนสโกเพื่อเป็นการขอบคุณและแสดงให้โลกรู้ว่าโขนไทยขึ้นทะเบียนโลกสำเร็จแล้วในนามมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้และนอกเหนือจากนั้นโขนไทยเป็นสมบัติชิ้นแรกของประเทศที่ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกโดยที่ไม่ใช่มรดกโลกความทรงจำแห่งโลกแต่เป็นแขนงใหม่ทางวัฒนธรรมที่แยกออกมาโขนไทยได้รับการยอมรับจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในปี สองพันสิบแปด และอยู่ในระดับ อาร์ แอล ที่หมายถึงเป็นวัฒนธรรมที่ถูกต้องสมบูรณ์แบบไม่สุ่มเสี่ยงต่อการสูญหายและเป็นต้นกำเนิดที่แท้จริงหรือที่คนไทยเรียกว่ามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเป็นอีกแขนงหนึ่งขององค์การยูเนสโกที่ได้จัดหมวดหมู่ออกมาใหม่เพื่อแยกประเภทของวัฒนธรรมออกจากแขนงมรดกโลกจะใช้เรียกเฉพาะสถานที่เท่านั้น เช่น โบราณสถาน แหล่งขุดค้นทางโบราณคดี อุทยานประวัติศาสตร์ อุทยานแห่งชาติ เป็นต้น ดังนั้นโขนจึงเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ไม่ใช่มรดกโลก และประเทศไทยก็ได้เข้าร่วมอนุสัญญายูเนสโกในแขนงมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันสิบหก และได้เริ่มยื่นวัฒนธรรมให้กับยูเนสโกพิจารณาในครั้งแรกปี สองพันสิบเจ็ด และต่อมาในปี สองพันสิบแปดจึงทำให้ยูเนสโกได้ยอมรับและขึ้นทะเบียนโขนไทยให้กับประเทศไทยเป็นชิ้นแรกนั่นเองครับ โดยโขนไทยของเรานั้นอยู่ในประเภทแรกก็คือมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ โดยมีสาระสำคัญว่าโขนไทยเป็นการแสดงที่มีการปฏิบัติสืบทอดกันอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้ว ที่ถือว่ามีที่มาที่ไปที่แท้จริง แต่นอกจากโขนไทยแล้วก็มีทางด้านเขมรนะครับ ที่ก็ได้นำเอาละครโขนวัดสวายอันเด็ดของเขมรที่เข้ามายื่นทะเบียนด้วยโดยก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเหมือนกัน แต่ว่าอยู่กันคนละประเภท เพราะของเขมรอยู่ประเภทที่สาม หรือว่ามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องได้ ที่ต้องได้รับการสงวนรักษาอย่างเร่งด่วน โดยเขมรเขาก็แนบข้อมูลอ้างว่า ทุกวันนี้บ้านเขามีครูโขนสูงวัยอยู่แค่ห้าคนเองทั้งประเทศ และแต่ละคนเนี่ยก็อายุ เจ็ด สิบถึงแปดสิบ แล้วคือไม่ไหวแล้ว และทุกวันนี้เขาก็มีการสอนโขนให้เยาวชนอยู่ แต่ว่าก็มีผลกระทบจากการปกครอง โดยเขมรแดงทำให้เขมรต้องขอให้ทางยูเนสโกต้องช่วยด้วย ช่วยสนับสนุนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับประเทศอื่นๆให้เขมรด้วย โดยเฉพาะประเทศไทยนั่นเองครับ แหมรู้เลยว่ามันคือแผนของเขมรที่กะจะขอให้ไทยสอน แล้วหลังๆค่อยเคลมว่าตัวเองเป็นต้นฉบับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ต่อกับการที่ไทยเล่นใหญ่ โชว์โขนต่อหน้าคณะกรรมการแบบนี้ก็ได้ทำเอาทั่วโลกแห่อึ้งไปตามๆกัน และก็ได้มีชาวต่างชาตินะครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมโขนไทยกันเพียบ อย่างเมนนี่ก็บอกว่า ว้าว โขนของประเทศไทย มันดูน่าตื่นตาตื่นใจมาก ด้วยรักจากอินเดีย ฉันเป็นนักเต้นคลาสสิกจากอินเดียใต้ และฉันตกตะลึงจริงๆกับการเต้นรำโขของคุณ คอมเมนต์ต่อมานะครับ บอกว่าเป็นศิลปะยอดเยี่ยม ดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อเลย ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า โขนของประเทศอื่น เขาก็มีการแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของประเทศตัวเอง แต่ทำไมโขนของเขมรถึงใส่ชุดเหมือนของโขนไทยล่ะ มันน่าภูมิใจตรงไหนที่ต้องเป็นเงาของคนอื่น มุมมองถัดมาบอกว่า โขนเป็นการเต้นรำไทยคลาสสิกที่สวยงามและน่าทึ่งมาก คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ บอกว่า บอกคำเดียวว่าว้าว ทำไมฉันเพิ่งได้รู้จักเกี่ยวกับการเต้นโขนของประเทศไทยที่น่าทึ่งแบบนี้นะ เม้นถัดมาบอกว่า ฉันมีโอกาสได้ชมโขนที่โรงละครไทย หลังจากทัวร์พระบรมมหาราชวัง แถมพวกเขาให้ตั๋วฟรีกับฉันอีก คุ้มมาก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ฉันขอสนับสนุนโขนไทย สนับสนุนวัฒนธรรมไทยนะจากอินเดีย มุมมองต่อมาบอกว่า การเต้นรำเหล่านี้เหมือนกับการเชื่อมต่อกับราศีเลย มันน่าทึ่งมาก คอมเมนต์ถัดมาครับ โขนไทย ช่างสวยงาม เลิศหรูอลังการตะการตาจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โขนของไทยตัวพระตัวนางไม่สวมหน้ากากเหมือนละครโขนของกัมพูชา เห็นมาอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไร ส่วนของกัมพูชาเพิ่งจะเคยเห็นหลังจากกัมพูชาฟื้นฟูประเทศ เพราะเมื่อก่อนมีสงครามยืดเยื้อมาหลายปี จนกัมพูชาต้องขอรับการสนับสนุนเพื่อฟื้นฟูศิลปการแสดงต่างๆจากไทย แล้วจะมาบอกว่าเป็นต้นตำรับได้อย่างไรกัน เม้นถัดมาบอกว่า โขนเป็นศิลปะชั้นสูงของคนไทย ขอเทิดทูนบรรพบุรุษของไทยที่รักษาสิ่งนี้ไว้ให้สืบสานต่อให้เป็นสมบัติของชาติและลูกหลานไทย สืบต่อไป ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า ในฐานะชาวอินเดีย เราขอขอบคุณประเทศไทย ที่อนุรักษ์ประเพณีโบราณที่พบได้ทั่วไปของทั้งสองวัฒนธรรม คอมเมนต์ต่อมาก็กล่าวว่า ขอชื่นชมคนไทยเหล่านี้ คนไทยเก่งมาก ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประเทศในเอเชีย ฉันจะไปเยือนประเทศไทยยาสักครั้งในชีวิต เพื่อวัฒนธรรมแบบนี้ และผู้คนที่มีจิตใจดีอย่างประเทศไทยแน่นอน ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของชาวต่างชาตินะครับ หลังจากที่ประเทศไทยโชว์เหนือเล่นโขนต่อหน้าคณะกรรมการยูเนสโกจนร้องว้าว ต้องใช้ค้อนทุบโต๊ะประกาศให้โขนไทยขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทันที ทำคู่แข่งอย่างเขมรต้องร้องไห้กลับบ้าน ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดลี่ดราม่า